ครับ ก็ไปโฮมโปรมานะครับ ก็จะ หา โซลาร์เซลล์มาลองติดดู ก็จะ ไปเจอนะครับ ไปเจอ JD Lighting Solar Cell นะซึ่งกำลังลดราคาอยู่นะครับ ก็ ราคา 209 บาท อันนี้เป็นราคาที่ลดแล้วครับ เป็น โซลาร์เซลล์ประมาณนี้นะครับ ก็มีแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งจะเอามาติด ในสวนนะครับ บริเวณนี้ จะเอาไปแผงไปวางไว้บนหลังคานะครับ นี่ก็ ใช้กาวสองหน้าก่อนนะเพื่อทดลองทดสอบดู มาดูภายในกล่องนะว่า เป็นยังไงบ้าง มันก็จะเป็นกล่องของ ส่วนของสปอตไลท์นะครับ ก็เป็น LED นะครับจะลองทดสอบจากราคาถูกๆก่อนนะครับ ซึ่งดูแล้ว ความแข็งแรงน้ำหนักนี่ใช้ได้เลยทีเดียว มีสายมีปลั๊กพ่วงมาให้นะครับ มีปลั๊กเชื่อมต่อกับแผงมาให้ ส่วนตัวแผงก็ มีสายมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือหน้าตาของแผง จะทดสอบดูว่ามีความแข็งแรงมีความทนทานแล้วก็สร้างไฟ ได้เพียงพอไหมสำหรับ1คืน ก็มีขามาให้นะครับ นี้เดี๋ยวผมจะวางแผงไว้ก่อนนะครับ เมื่อ หาระยะไฟหาระยะอะไรได้ดีๆแล้วนะครับ องศาของแดด ดีแล้วค่อย ยึดติดนะครับสำคัญข้อหนึ่งก็คือนี่ครับมีรีโมทมาให้ด้วย มีรีโมทพร้อมถ่าน รีโมทก็สามารถที่จะ เปิดปิดได้นะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ3ชั่วโมง8ชั่วโมง3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงนะแล้วก็ปรับความสว่างได้ มีปรับออโต้ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวโซล่านี้ก็จะ ติดไว้ มุมนี้ครับ มีสกรูมีน็อตอยู่พอดี ก็จะยึด ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองกันดูนะครับว่า จะ ได้ ไฟไหม นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไป วางแผงกันบนหลังคาเลยครับ ความรู้ที่ได้ไปศึกษามานะครับ แล้วก็ไปดูงานมาเนี่ยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ประเทศไทยควรวางไปทิศใต้นะครับใต้ โอเคครับก็ อันนี้แดดกำลังแรงเลยนะครับ แดดช่วงเที่ยง อย่างที่แจ้งนะครับ ผมจะลองวางไว้ก่อนเลยนะเพราะหลังคาก็ เอียงอยู่แล้ว นะวางแล้วก็ ลายสายลงมาก่อนเลย เพื่อที่จะเป็นการทดสอบนะครับ ก่อนว่า มุมองศานะครับในการรับแสง อันนี้ก็คือ ถ้าตามหลักการแล้วก็ที่ไปอบรมมาคือ หันแผงไปทางทิศใต้นะครับ แล้วก็องศา ซึ่งในองศาเนี่ยนะครับ ขาแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีให้ปรับได้นะครับ ถ้าทดสอบแล้วผ่านแล้วค่อยมายึดถาวรอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันเลยนะครับว่า แผง อยู่บนหลังคา ออฟฟิศนะครับหลังคาห้องทำงานเล็กๆของผม เสร็จแล้วก็ ไล่มาที่สายนะครับสายนี้ก็ขอกองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่า ใช้ได้ดี ได้ จากสายลงมา สายลงมาแล้วก็มาที่ อันนี้ก็ตรงเป็นเชิงชายนะครับเชิงชายที่มี แผ่น เรียบปิดกันนกกันหนูเข้าเนี่ยนะ ก็เอาเหล็กรูนะครับร้าน20 บาทเหล็กรูสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับถามทางร้านได้เลย20 บาทนะมาแขวน เสร็จแล้ว ก็เป็นตัว โคมไฟ ลองปิดดูครับนี่ ตากแดดไว้ไม่กี่นาทีเองนะครับ off on โอเคครั้งแรกที่มันกระพริบพอผมไปกด auto ไว้ auto ก็คือตอนนี้แสง มันยังเยอะนะครับกลางคืนจะทำงานให้อัตโนมัตินี่ก็เป็น on ถือว่า แบบนี้ก็น่าจะใช้ไฟน้อยนะครับเพราะใช้ LED แต่ความสว่างของ LED เดี๋ยวนี้เหลือเฟือครับ โอเคครับมาดู ภาพรวมครับก็ประมาณนี้ฮะซึ่งถือว่า ดูแล้วน่าจะเหลือเฟือครับกับมุมนี้ฮะประมาณ3 คูณ 10 เมตร นะก็ตั้งใจก็คือตอนนี้เป็น สวนต้นไม้นะครับ เป็นสวน ตรงนี้ก็จะ สว่างในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในค่ำคืนนี้ครับว่าแสงขนาดนี้กับ3คูณ10 เมตรเนี่ยเหลือเฟือไหม
ครับตอนนี้ก็4 ทุ่มเศษๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า โซลาร์เซลล์ ที่ติดตั้งไว้เมื่อกลางวันนะครับ ก็ ลอง ปรับได้นะครับ ปรับความสว่าง ปิด ปิดก็มืดมิดไปเลยนะครับเปิด ปิดทดสอบดูนะครับ แล้วก็ปรับ ความสว่างได้นะครับ มาดูแสงนะครับว่า ระยะ3คูณ10 เมตร ก็ ถือว่าความสว่างใช้ได้เลยนะครับสำคัญคือค่าไฟ0 บาทครับ เพราะว่า ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกนะครับ209 บาท ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ผ่านสำหรับ นะครับ ตรงนี้ดูใกล้ๆครับ ชัดเจนนะครับ ก็สว่าง ใช้ได้ครับ กับพื้นที่ขนาดนี้นะครับ เห็นว่า ความสว่างนี้ ถือว่าผ่านครับ